ตอนนี้มันตอนนี้ผมจะผมผมจะต้องพายเราออกก่อนนะทุกคน
แล้วใช่พี่มัน
ไม่แล้ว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 น้องเป็นเฮียอะไรครับเฮ้ยแม่มึงอะแม่มึงตายไงสวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ
ก่อนจะชมวิดีโอนะครับ มีเว็บเติมมาแนะนำชื่อเว็บว่า หนึ่งหกแปดโซนนะครับผม วิธีเล่นนะครับผม ไปที่สมัครสมาชิกครับผม แล้วล็อกอินผ่าน Facebook ครับ ให้กดไปที่ฝากเงินนะครับผม โอนเงินมาที่เบอร์นี้นะครับผม โอนเงินมาเสร็จปุ๊บ เข้ามาที่เกมวงล้อเลยครับ เล่นครั้งละ สิบห้า เครดิตนะครับผม อ่ะ มาลองดูกันเลย อืม อุ้ย ได้ สามร้อย บาททุกคน วิธีถอนก็ง่ายๆมากเลยครับ แค่ใส่เบอร์เรา แล้วก็ตามด้วยจำนวนเงินที่ต้องการถอน แค่นี้ครับ เรียบร้อย
อ่ะโรงพยาบาลข้างล่างนะพี่
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
โรงเรียนกระจอกกระจอกนะ
ใช่ชอบเอง
น้องชายมึงกระหนกกระหนกมึงโรงเรียนเดียวกับพี่นะมึงฟังพี่นะตอนเนี้ยโรงเรียนเราโดนน้อง
โทษทีโทษทีกูคนละโรงเรียน
เออโทษทีคนละโรงเรียนจบปะ
ได้ได้
จบปะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่ขับมั่วนะน้องน้องหนีไอ้สัตว์นี่หนีไอ้นี่ชน
แม่งเลยชนแม่งเลยไอ้ตามเนี่ย
เฮ้ยทำไมเยอะจังวะเฮ้ย
น้อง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 พาพาไปโรงพยาบาลหน่อยครับ เสียงมาลีอะไรอะพี่พี่สาวพี่สาวพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยได้ป่ะครับพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่ได้ครับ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 ไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ไอ้
แป๊บเดียวเดี๋ยวป่ะเอาเฮ้ยกูจะตายโว้ตาย
ตายตายรถกูตายรถกู
ได้อีดอกนี่เดี๋ยวอีสัตว์มึงคิดว่ามึงสวยมากเหรออีสัตว์อุปทานทำมึงกูแบบนี้ไอสัตว์ไอ้ลาวมึงอยู่กันหนกป่ะ
ใช่พี่สีฟ้า
มึงหมัดกูว่ามึงอ่ะไอ้ตา
เป็นเฮียอะไรมึงมาดิมึงลงมาดิ
มาดิ
มึงคนไหน
มาไอ้สัตว์มา
ไอ้กูเอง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 กูโดนเปิดกูโดนเปิดไม่ต้องนะไม่ต้องนะกูเอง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 
มาดิ มาดิมึงสึกกูดิเหี้ยตา
อย่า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 แจมนะอย่าแจมนะพี่เอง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 แหลกไหวเฮียพี่เองพี่เองพี่เอง
มาดิมาดิตาไอ้ตามาไอ้สัตว์ตา
อย่าชนนะอะไรเขาเดียวกันอยู่เฮ้ย
อีแมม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 ไอ้แมม
กูไอ้ตาไอ้ตารถกู
เว้ยเลยตาไปดึงเหนือกูดีกว่ามึงไปดึงเหนือกูดีกว่าไปดึงเหนือกูดีกว่า
ตายเหรอไอ้เหี้ย
กูดีกว่ากูดีกว่าอีแม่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 
มึงซ่าไงฮะมึงลงมา
มึงลง
มึงลงมา
มึงลงมาดิอีแม่อีเหลืองเตอ
มึงซ่า
อีเหลืองเตออีเหลืองเตอ
ซ่านะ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 ล่วงไปเด็กกระจอก ครับผมสุดหล่อพ่อกันไม่ใช่หรอไอสัตว์มาเป็นหน้าเฮียมามาดิหน้าเฮียไม่ชนไอสัตว์แบนแบนแบนดิมาดิไอหน้าเฮียมาดิ
ลงรถมึงเลือดยังไม่เต็มใช่ไหม
แบนไอ้นะอ้าวอ้าวอ้าวไอเฮียนี่
ลงรถไปหนึ่ง
เป็นเฮียอะไรมากไปไอสัตว์
ลงลงรถดิรอแรง กูเอาแม่งด้วย
โตไปห้าร้อยไม่อ่านไม่สนใจไอ้เหี้ยอะไรกูอ่านอยู่แล้วเป็นเหี้ยอะไร
อีแมม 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 อีแมม
กระปากดีครับ
พี่ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลดรถนะพี่ปลดรถหน่อยพี่
กูช่วยพี่ตาแป๊บ
User left your channel. User left your channel.
น้องพี่พี่ว่ามันมากันเยอะเลย เปิดรถไงอ่ะ
ตัวยูพี่มันให้มันให้มันปลดล็อกอะรถน่าจะบั๊ก
กูเปิดแล้วน้อง
พี่ตาพี่ตาอยู่ตรงไหนพี่
เฮ้ยไม่อย่าลงมือเห็นไหมล่ะตีนขึ้น
ครับพี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
แกล้งแกล้งแกล้ง
อืม
ว่าไงครับพี่มีอะไรกันหรือเปล่าครับพี่
มึงลงมาไอ้สัตว์ ลงมาดูเตะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรพวกพี่เลยนะครับ
ไอ้ตาไอ้สัตว์
ครับ ผมทำอะไรพวกพี่อะครับพี่
มึงลงมา
ผมไม่ลงได้ป่ะครับ
ลงไปก็ตายสิครับผมจะลงไปทำไมอ่ะ
พวกพี่ให้โอกาสน้องผมได้ป่ะครับพี่ พวกพี่ชายครับ
ให้ผมได้เดินบ้างเนี่ยครับ
แล้วผมไปทำอะไรพวกพี่ไว้ก่อนข้างหน้าหรือเปล่าครับ หรือไม่ได้ทำครับ
มึงงูพิษอะมึงมันงูพิษ
ผมงูพิษอะไรอะพี่ ผมทำอะไรพวกพี่อะ
ไอพี่พูดอะไรมาพี่
ให้มึงซ่อมรถมึงอุตส่าห์มาด่ากูรับหลัง
ผมไม่เคยด่าพี่รับหลังครับ ผมด่าต่อหน้าไอ้สัตว์อย่างเงี้ยครับ
มึงอย่าโกหก
ดูดิโป๊
อ๋อครับพี่ครับครับ
มึงอย่าโกหก
อ่าถ้าผมต่อยหนึ่งหนึ่งนี่มันจะหายไหมครับผมต่อยแทนพี่ผมก็ได้ครับ
ลงมามึงลงมา
มาเปล่านะครับเอาไหม
พี่มึงลงมา
มาเปล่านะเอาไหม
มึงลงมา
เปล่าเอาไหม ศักดิ์ศรีนักเรียนอ่ะเอาไหมศักดิ์ศรีนักเรียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะทุกคนลงดีไหมลงไม่ลงดี ผมไม่ได้กลัวลง ลงดีป่ะแล้วพวกพี่ควักแต่อาวุธอะพวกพี่รุ่นใหญ่อะครับ ไม่คือเด็กเด็กผมไปทำพี่หรือว่าผมทำพี่ครับ
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ก็เนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่คนเท่ากันเฮ้ยเฮ้ยกระหนกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอามาดิเฮ้ยเอามาดิ
มึงลงไม้หมดยันแม่มึงลงไม้
เอาดิน้องเอาดิเอาดิเอาดิน้องเอาดิ
กูรู้แล้ว
เปิดรถแล้วน้องเอาดิน้องเอาดิ
กูรู้แล้ว
ได้พี่มา
น้องกูมาช่วยกูแล้ว
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
กำลัง
โอเคโอเคพี่ไม่อยากพี่ไม่อยากลงรถถ้าพี่ลงรถพวกมันตายกันหมดแล้ว น้อง
มาเด็ดฟัด
เองพี่เอง
เชี่ยตาลงดิ
เฮ้ยนี่กูนี่กูพี่แทนกู มามึงลงมาเลย
เออเออ
ลงมา
ตาเจ๊
มึงลงมา
เออล่วง
ฟัดกูมากูเหี้ยมึงลงมาไอ้สัตว์นรกหมา
ไปไปเอามันเอามันเอามัน เอาพี่ตาผมช่วยแล้ว
เออ
เอาพี่ตามาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ผมกำลังไปหาพี่มาลี
มึงมึงมาหากูนะมึงดูกูอ่ะ
ได้ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วย
กูทั้งนั้น
เออกูแตกกูแตกกูแตกพี่ตากูแตก
โอ้กูตายละ แต่พวกแค่นี้แม่งปากดีเด็กมันแบบมันไม่อยากเกิดไง เฮ้ยดีนะมันไม่เผาศพกูไอ้เหี้ยมันเผาศพใครวะน่ะเอ้า
อะไรวะน่ะ
ด้วย แม่งมันเผาศพกู
เหี้ยอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแล้ว
อะไรมันเผาศพพี่เหรอ
เออมันเผาศพกู
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะผมตามหาพี่แป๊บ
มึงลุกขึ้นมามึงพูดว่าบูโนหนึ่งถ้าไม่พูดมึงโดนกูอีก
อ่าอยู่ใกล้ใกล้ๆวอร์โซนปะ
พอเขายังไม่มาโคตรห้าวพอเขามาหง่อยเป็นเป็นเป็น
หน่อยอะไรครับกูเอามันจริงแค่นั้นแหละ
ผมไม่อยากมันจริง
อะไรครับพี่ตายังไม่ได้จริงเลยนะ
ไอ้กูมาส่งน้องมึงแล้ว
ไอ้ลามมันมีคนมาส่งเหรอ
ใช่พี่ผมตายแล้ว
มึงอยู่ไหน
โถตาโถตา นอนตายอยู่เนี่ยกับพี่นะ
มึงหัวสีอะไร
สีขาวพี่
แตก
ได้ไม่ไม่ใช่หรอกครับน้องกูยังไม่ได้รวมคนร้อยกูรวมคนดิไอ้สัตว์น้องกูที่ดูกูอยู่มาช่วยกูดิไอ้สัตว์เอ้ยเยี่ยวใส่ศพกูด้วยไอ้สัตว์
เปรี้ยวแล้วไอ้สัตว์
ได้
ดูมันด่า
ทนายอีสานทำงานที่เกม
จริง
ชอบชอบแบบเนี้ยได้ครับฮัลโหลครับผมเพิ่งเกิดนะครับผมเพิ่งเกิดนะครับผมเพิ่งเกิดนะครับอย่านะครับผมเพิ่งเกิดนะ
เนี่ยเดี๋ยวผมหัวสีขาวเด้งเนี่ย
ผมเพิ่งเกิดนะครับ ถอดสอบแล้วนะถอดสอบแล้วนะถอดสอบแล้วนะ
ไอ้มาลี
ถอดสอบแล้วนะถอดสอบถอดสอบแล้วไม่ผมเพิ่งเกิดผมเพิ่งเกิด
กูให้มึงพูดไอ้มาลีบอกว่าบูโนหนึ่ง
ไหนให้พี่คนไหนบอกให้พูดครับ
ตีในสัตว์ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้น้อง ผมเพิ่งเกิดนะผมเพิ่งเกิดนะ
กดดูดิ
มาลีคันเขียวมาลีคันเขียว
พี่อย่าแบบโคตรวุ่นวายเลยสัตว์ไอ้
หัวเหลืองมาลีหัวเหลือง
ไม่พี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 ่
มาลีมาลีนั่งหลังกระบะนั่งหลังนั่งหลังกระบะแล้วกด X ครับนั่งหลังกระบะแล้วกด X มันนั่งได้มาลีเฮ้ยอย่าไปทำ
เฮ้ยผมเกิดเพิ่งเกิดครับ
กดนั่งกดนั่งกดนั่งก่อนกดนั่งก่อนแล้วก็กด X กดนั่งก่อนกดนั่งก่อนเออ
มาลีมาลีคันหลังมาลี
เฮ้ยหลบดีเฮ้ย
เฮ้ยกูเพิ่งเกิด
มาลีคันหลัง มาลีคันหลังเนี่ยคันหลังเนี่ยมาลี
มันขึ้นไม่ได้ไปไปน้องไป
พี่ไปไหนครับพี่พี่
ไปหาพ่อมึงมาตอนนี้หนีก่อน ไป war zone ไป war zone มึงถามอยู่นั่นแหละไปไหนไอ้เหี้ย add เฟซไปแล้วครับชื่อกันชื่อกันครับ เย็นยูฟ่าครับแล้ว add ติดต่องาน ไปไปอีเตโลเด็กเยอะชิบหายได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเขาไม่ได้
มึงพ่อมึงสอนขับรถอย่างนี้เหรอเลี้ยวขวา เฮ้ยแล้วบัมทำไมอ่ะบัมทำไมอ่ะบัมทำไมอ่ะ
ปากกะปี
เลี้ยวขวา
บัมดีอ่ะ พี่มาลีครับพี่มาลีแล้วนะครับพี่มาลี
น้องๆไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวด่าทำไมครับเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิดครับอย่านะครับเพิ่งเกิดนะครับ กระบะกระบะผมไปด้วยได้ป่ะกระบะปะ
มาขึ้นมากระโดดข้างหลังกระโดดข้างหลังเฮ้ยอย่าอย่าทำมารีมารีไม่เกิดมารีกดนั่งลงมารีกดนั่งลง
เฮ้ยผมเพิ่งเกิดผมเพิ่งเกิด ผมเพิ่งเกิดนะครับผมเพิ่งเกิดนะครับต่อยไปโดนแบนนะ
ครับ
ไปไหมครับ
ไอเด็กเดินงานไอเด็กเดินงาน
ไอโง่ฟันมาลีฟันเหลืองครับ
ฟันเหลืองเฮียครับฟันขาวกับพ่อมึงอ่ะ
มาลีฟันขาวพี่มาลีฟันขาวครับ
ไม่สนุกมีแต่เด็ก กูเอาแม่งทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อ่ะแค่นั้นแหละ
อ่าพี่มาลีผมได้เมือง
เฮ้ยโอเคโอเคมึงมาถึงบอลโซนเลยฮัลโหลครับน้อง
อะไรอ่ะมีคนเดินจุก
อะไรครับอ่ะบวกโรงเรียนเปล่าครับบวกโรงเรียนเปล่าครับหรือว่าไงครับ บวกโรงเรียนเปล่าครับ
มีนะมีนะมีนะ
เฮ้ยแม่มึงไอ้เหี้ยแม่มึงอ่ะ ตายไอ้เหี้ยคุยไม่ยอมหรอกกูบอกเลยกูไม่ยอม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 เจ็บคนเดียวหรอกกูบอกแบ็คไอโมชุบเลยแหละกูไม่ยอม โอ้ย อืมกูลองเป็นก๊อตสักทีดิมายัดแม่ถ้ากูเป็น ถ้าผมเป็นก๊อตผมลองทุกคนให้ผมลองเป็นก๊อตไหมล่ะผมฟันมั่วแค่นั้นแหละผมชอบแบบเนี้ยแบบเด็กเหี้ยๆไปเอาแม่งไปในผับเลยไหมล่ะแล้วเผาผับทิ้งหมดเลยอ่ะ เกิดแล้ว
User was moved out of your channel.
อันนี้ก็อันนี้ก็
โอ้โหเสียงแม่งแหละไอ้เหี้ยผมไปอยู่แล้วผมไปอยู่แล้ว
เหลืองงอมแล้วพ่อพ่อ
โอ้โหมันบอกผมงอม
พอตายผมโดนกระทืบ
นั่นแหละก็มึงโง่อีกแล้วเราแล้วมึงรอมึงไม่รอข้างนอกล่ะมึงโง่ไงไอ้เหี้ยแทนที่ไปรีเลื่อนในวอร์โซนโง่โง่
เหี้ยเด็กบูโคตรสว่าง
โอ้ขนาดสตรีมยังมีเลยอ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ย
โอ้ยแมวเกิดแล้วแมวเกิดแล้วแมวเกิด
โคตรเยอะไอ้เหี้ยเป็นร้อยอ่ะ
ไม่ไหวเลย
ไอ้เหี้ยเออแม่งอยู่โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไวแม่ผีเหม็น
แม่งผีเหม็นพ่อมึงอ่ะ ไอ้น้องไป
สูงสุดน่ะ
นี่นะครับ
เสียงโคตรดังเสียงเด็กอะ
ไปดิมาลีไปดิตา
ไอ้ลาวไอ้ลาว
ไอ้ตั้มจะไปไหนวะไอ้ตั้มจะไปไหน
เออไปไหนก็ไปก่อนนะตอนเนี้ย ไปจากพวกมันก่อนเนี่ยมันอยู่โคตรเยอะเลย ไอ้ลามึงอยู่ไหนเนี่ยน้อง
อ่านอนไอ้ตัวข้างๆบอสโซนเนี่ย
เออเร็วรีบเกิดรีบเกิด
อ่าเดี๋ยวเกิดแล้วบอกพี่
ตอนนี้มันตอนนี้ผมจะผมผมจะต้องพายลาวออกก่อนนะทุกคน
แล้วใช่พี่มัน
ไม่แล้ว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 น้องเป็นเฮียอะไรครับ เฮ้ยแม่มึงอะแม่มึงตายไงเป็นผัวพ่อมึงอะเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
โอ้ยครับ
แล้วคุยอะไรมากป่ะครับไอ้เด็กเฮีย มันเหงาอ่ะ ลุยดอกทองเรียนขอให้แม่งโดนครูโดนครู เฮียลุยกะลี่ลุยกะลี่ลุยกะลี่ เกิดยังอ่ะเกิดยังอ่ะ
เหลือหนึ่งนาทีพี่
รอสุพิมก่อนผมรอน้องผมก่อน เฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไรกันนักหนามึงเป็นเฮียอะไรกันนักหนา
มันตามพี่ไม่อยู่
กูแม่งกันเป็นร้อยอ่ะมุ่นอ่ะเฮียนึกว่าแต่นึกว่าแต่
ว่าไงว่าไงโน้ต
นึกว่าแต่กูไม่คุณนึกว่าแต่ข่าวใหญ่กูทับเบิก
ไอ้เหี้ยกูไม่เสียใครเลยกูไม่เสียใครเลยไอ้เหี้ย เออเนี่ยกูลงแล้วกูลงมาแล้ว มันมันเอาเข้าโซนอ่ะ
ทำเป็นไหม
อยู่อยู่ในวอร์โซนมันเอา
ไม่เป็นครับปกติจะมีอุ้ยขี้ขี้ข้าร
ถรถมันหายรถมันหาย
เปิดปิด
อะไรอะไรได้มันคุยอะไรรถมันหายอะไร
น้ำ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 
ใครมึงใครใครอ่ะ
เดทอยู่ที่คนดังว่ะจ้า
เฮ้ยแม่มึงไอ้เหี้ย
User in your switch.
เขาเป็นเหี้ยอะไรกันวะ น้องน้องไปน้องไป
โอ้เจอแต่คนเกรียน เกิดแล้วพี่พี่เกิดแล้ว
น้อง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 
ไปไหนดีพี่ mark พี่ mark เลย mark เลย
mark ไหนน้องลงก่อน
ไปไหนพี่
พี่ซ่อมรถก่อนพี่ใส่ในโต๊ะก่อน
ได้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 
เดี๋ยวพี่มารีครับเล่นด้วยได้ไหมพี่ชาย
โอเคโอเคโอเค
ได้ได้
พี่อยู่เซิร์ฟไหนอ่ะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ใช่ปะ
เอ็งมาขึ้นฝั่งนี้เอ็งมาขึ้นฝั่งนี้
ไอ้ไอ้รามมึงดึงพวกนี้ขึ้นมาดิ
พี่เข้าโรงพยาบาลก่อนพี่เข้าโรงพยาบาลก่อนพี่แล้วเราพารถใหม่พี่เชื่อผม
ไม่ไม่ไม่พี่จะพารถปล่อยปล่อยทิ้งนี่เลย
พี่มีตัง
พี่มีพี่มีมันต้องคันนี้แล้วสินะ
User was moved. User disconnected from your channel.
แม่โบดำขายหีแม่โบดำขายหีแม่โบดำขายหีแม่
ขายพ่อมึงอะขายแม่มึงไงเหี้ย
ครับ